สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิ่งฟ้าบุปผา เลขที่ 3 ป 5/4 แนะนำสวนสัตว์ในฝัน วิชาภาษาไทยที่มาบูรณาการกับวิชาศิลปะค่ะ สวนสัตว์แห่งนี้นะคะ เปิดเวลา 10 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกาจุด00ค่ะ และค่าเข้าชมของผู้ใหญ่นะคะ ทั้งหมด 50 บาท ของเด็กฟรีเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญขึ้นรถกันได้เลยค่ะ เมื่อขึ้นรถกันครบแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งค่ะ พบกับน้อง Sai-iw พาชวนชมสวนสัตว์น้ำเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ สวนสัตว์แห่งนี้นะคะ ชื่อว่าสวนสัตว์น้ำพญานาคนำโชค วันนี้นะคะ Sai-iw จะพาชวนชมสวนสัตว์น้ำนะคะ ทั้งหมด 2 โซน โซนแรกเลยก็คือโซนน้ำทะเลนะคะ หรือน้ำเค็มค่ะ ส่วนโซนที่ 2 นะคะก็คือโซนน้ำตกหรือน้ำจืดค่ะ ไปที่ร้านสะดวกซื้อกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะร้านสะดวกซื้อนะคะ เดี๋ยววันนี้ Sai-iw จะจอดให้ทุกคนนะคะ ได้ลงไปซื้ออาหารทานเล่นหรือของกิน อีก 5 นาทีเรามาพบกันบนรถเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นรถกันครบหรือยังคะ ถ้าครบแล้ว Sai-iw อยากให้ทุกคนมองไปที่หลังร้านค่ะ ทุกคนเห็นอะไรกันคะ
ก้อนหิน
ใช่ค่ะ มันคือก้อนหินค่ะ ก้อนหินก้อน 3 ก้อนนี้นะคะ ชื่อว่าก้อนหินสงสัยค่ะ ทำไมถึงเป็นชื่อว่าก้อนหินสงสัยรู้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ ทุกคนก็กำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมก้อนหินถึงชื่อว่าก้อนหินสงสัยนะคะ โอเคจบค่ะ ไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ ถึงแล้ว ว้าว วันนี้ทุกคนโชคดีมากเลยค่ะ ครอบครัวปลาโลมามาหาพวกเราอีกแล้วค่ะ ครอบครัวปลาโลมาทั้ง 3 นี้นะคะ ชื่อว่า Daddy Mommy แล้วก็ Baby ค่ะ โอ้ นั่นไง Baby กำลังตีลังกาให้เราดูค่ะ ว้าว 3 รอบเลย อู้ Daddy กระโดดลอยตัวได้สูงขนาดนั้นนะคะ น่าจะประมาณ 10-15 เมตรได้เลยนะคะน่ะ โห หม่ามี้ผู้ซึ่งไม่ยอม Daddy เลยค่ะ กระโดดลอยตัวได้สูงไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ที่ 2 กันเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ ทุกคนเห็นเต่ายักษ์พันปีไหมคะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
เต่ายักษ์พันปีนะคะ เป็นคุณลุงเต่ายักษ์ที่อายุพันปีและใจดีมากๆค่ะ และเขาก็มีเพื่อนสนิทหรือเพื่อนซีของเขานะคะ คือน้องเข้ทำไมถึงชื่อว่าน้องเข้รู้ไหมคะ เพราะว่าอายุน้อยกว่าคุณลุงเต่ายักษ์พันปีนั่นเองค่ะ แต่เขาก็เป็นเพื่อนซีกันมาประมาณ 1,000 ปีแล้วนะคะ คุณลุงเต่ายักษ์ใจดี แล้วคุณลุงเต่ายักษ์ก็ชอบให้เด็กๆขี่หลัง พาว่ายน้ำเล่นทะเล แกะชอบแกล้งเด็กชอบเล่นกับเด็กนะคะ ต่อไป น้องกระเบนค่ะ น้องกระเบนตัวนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์นกค่ะ เอ๊ะทำไมถึงเป็นสายพันธุ์นกรู้ไหมคะ เพราะว่าสายพันธุ์นกเนี่ยนะคะ เวลาอยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ จะเหมือนบิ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 นอยู่บนอากาศ แต่ว่าว่ายน้ำอยู่ในน้ำค่ะ ลายจุดน้องคือสวยมากนะคะ นี่เลย ต่อไป next station เราไปดูที่โซนที่ 2 กันเลยค่ะ โซนที่ 2 นั่นก็คือโซนภูเขาน้ำตกนั่นเอง ไปกันเลย อุ๊ย ทุกคนวันนี้ทุกคนโชคดีโชคดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนเห็นอะไรบนภูเขาน้ำตกคะ
งู
ใช่ค่ะ น้องคืองูยักษ์อนาคอนดาไม่เรียกว่าน้องแล้วนะคะ เขาคืองูยักษ์อนาคอนดานะคะ งูยักษ์อนาคอนดาเนี่ยจะขี้อายหน่อยๆ ไม่ค่อยชอบออกมานะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าทุกคนโชคดีค่ะ เพราะว่าได้เห็นงูยักษ์อนาคอนดาออกมาอาบแดดที่ภูเขาน้ำตกค่ะ และที่สำคัญ
ตัวใหญ่มาก
ที่สำคัญนะคะ วันนี้นกก็มาเล่นกับน้องงูด้วยค่ะ เกาะอยู่บนหัวเลยดูสิ แล้วข้างหลังภูเขาน้ำตกนี้นะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเป็นอะไร
ไม่รู้
ข้างหลังภูเขาน้ำตกนี้นะคะ คือป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ มีสัตว์หลายหลายสายพันธุ์หลายชนิดเลยนะคะ เยอะจนจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างเลยค่ะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เยอะไปหมดเลยค่ะ ช้าง ช้างเชิงวัวควายอะไร เยอะไปหมดเลยค่ะ แล้วไฮไลท์ของผู้ใหญ่ในวันนี้นะคะก็คือ พญานาคนำโชค ซึ่งพญานาคนำโชคนะคะ ถ้าใครได้พบเห็นพญานาคนำโชค กลับบ้านไปเนี่ยจะถูกหวยทุกคนไม่เว้นใครเลยนะคะ ซึ่งพญานาคนำโชคนะคะ ถ้าบางคนอาจสงสัยว่าต้องเห็นแค่ตัว ต้องเห็นทั้งตัวหรือเห็นแค่หาง เห็นแค่หัว เห็นแค่ตัวหรือแต่ไม่เห็นหางไม่เห็นหัว จะถูกไหม ก็คือถูกหมดเลยจะเห็นส่วนไหนก็ถูกหมดเลยนะคะ ก็ถ้าอยากเห็นแบบเต็มตัวก็ต้องมานอนที่ตั้งแคมป์นอนที่นี่ประมาณ 2-3 เดือนเลยค่ะกว่าจะเห็น แต่ถ้ามาช่วงที่พญานาคนำโชคเนี่ยนะคะจำศีลเนี่ยก็น่าจะต้องรอกันเกือบปีเลยเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าพญานาคนำโชคนะคะ จะออกมาตอนไหน ก็แล้วแต่ดวงว่าจะเจอกันหรือเปล่านะคะ ไปที่สัตว์ตัวสุดท้ายที่เราจะนำเสนอในวันนี้กันเลยค่ะ นั่นก็คือฮิปโปโปโปเตมัสตะมุตะมิ <laughs> ซึ่งฮิปโปโปเตมัสตะมุตะมินะคะ ชอบให้คนหรือมนุษย์นะคะมาให้อาหารค่ะ ใครที่ชอบฮิปโปโปเตมัสตะมุตะมิก็สามารถให้อาหารฮิปโปโปได้นะคะ วันนี้ทางเรานะคะก็มีโปรโมชั่นซื้ออาหารให้ฮิปโปโปเตมัสตะมุตะมินะคะ2ถุง10 บาทจาก2ถุง20นั่นเองค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ วันนี้ตัวพ่อยังอยู่ใต้น้ำอยู่ค่ะยังไม่โผล่ขึ้นมาเหมือนตัวแม่กับตัวลูกนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ทุกคนนะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะ ผู้ใหญ่ท่านใดนะคะอยากรอดูลุ้นพญานาคนำโชคก็สามารถนั่งดู ส่วนเด็กคนไหนนะคะ อยากเล่นกับน้องโลมาอยากให้อาหาร สัตว์ต่างๆ อยากขี่หลังคุณลุงเต่ากับเล่นกับเพื่อนซีของคุณลุงเต่าน้องเข้หรืออยากดูหน้าตาของน้องวานสายพันธุ์นก น้องกระเบนค่ะ <laughs> น้องกระเบนสายพันธุ์นกได้นะคะ เด็กคนไหนอยากให้อาหารฮิปโปโปเตมัสตะมุตะมิของเราให้ได้ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะกัดหรือทำร้ายเรานะคะ น้องอ่ะค่อนข้างจะเชื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เวลาทุกคนนะคะถึง 15:30 นาทีนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ว้าว ตรงเวลากันดีจังเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 15:30 แล้ว ทุกคนขึ้นรถกันครบหมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ขึ้นรถให้ตรงเวลาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมคะ ผู้ใหญ่คนไหนได้เจอพญานาคกันบ้างเอ่ย
ไม่เจอ
เอา งั้นพรุ่งนี้มาเที่ยวกันใหม่ได้นะคะ แล้วเด็กๆคนไหนสนุกกันบ้างคะ
สนุกมากเลย
ใครได้ขี่หลังกับน้องเต่าบ้างเอ่ย
ขี่ได้ได้ได้
ตัวเปียกกันมาเชียวนะ พี่เต่าแกล้งนะสิ ตกน้ำกันใหญ่เลย
อืม
<laughs> ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอุดหนุน สวนสัตว์น้ำเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเรานะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย